สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกคอร์เดียกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกคอร์เดียของเราวันนี้นะคะ สีส้มสวยสดใสมากเลยค่ะ ข้างหลังก็เป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ริบบิ้นของเราก็คือริบบิ้นสีส้มเบอร์สองค่ะจำนวนสี่เส้น ความยาวก็อยู่ที่ เก้าสิบ เซนติเมตร และเราก็ยังมีลูกปัดนะคะ สีทอง แบบนี้ค่ะ เราจะทำเป็นเกสรให้สวยงาม เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้งสี่เส้นค่ะ มาวางเรียงกัน จากนั้นก็ทบ ไปตรงปลายนะคะ ให้ด้านหนึ่งยาวกว่าอีกด้านหนึ่งประมาณ สาม เซนติเมตร หรือ หนึ่ง นิ้วค่ะ จะได้ริบบิ้นที่มีด้านหนึ่งสั้นแล้วก็ด้านหนึ่งยาว จากนั้นนะคะ เราก็จะทำฐานสี่ค่ะ หยิบริบบิ้นขึ้นมาสองเส้นนะคะ แล้วให้ด้านยาวของริบบิ้นอยู่ด้านหน้าค่ะ จากนั้นใช้เส้นขวามือค่ะ คล้องเส้นแรกซ้ายมือ เส้นที่สามนะคะ เราจะนำมาคล้องข้างล่างเส้นที่สองค่ะ คล้องแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เส้นที่สี่ของเรานะคะ เราจะนำมาลอดช่องของเส้นแรกค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วกางริบบิ้นออกค่ะ แล้วไปหยิบริบบิ้นเส้นที่สามให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่สี่ จากนั้น ก็ดึงให้กระชับนะคะ จะได้ฐานสี่เรียบร้อยค่ะ พอเราได้ฐานสี่อย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำฐานแปดต่อค่ะ โดยหยิบริบบิ้นหนึ่งเส้นข้างล่างนะคะ วางพาดเฉียงไปทางขวามือบนค่ะ เส้นขวามือวางพาดเฉียงไปซ้ายมือบนแบบนี้นะคะ เส้นข้างบนค่ะ วางพาดเฉียงลงมาซ้ายมือล่างค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเส้นซ้ายมือค่ะ จะนำมาลอดช่องข้างล่างตรงนี้นะคะ เป็นการล็อกริบบิ้นค่ะ ทีนี้ดึงให้กระชับเลยค่ะ แล้วก็บีบโคนนะคะ เราก็จะได้ฐานแปดเรียบร้อย ในขั้นตอนต่อไปของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ แล้วก็หยิบเส้นที่สองถัดไปนะคะ มาวางทับเส้นแรกค่ะ เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สาม เราจะทำแบบส้มเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวจะหยิบ เส้นข้างในสุดนะคะ คือเส้นนี้วางทิ้งลงไป แล้วหยิบเส้นข้างล่างขึ้นมาวางไว้แทนที่ค่ะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันไป เรื่อยๆนะคะ จนกว่าริบบิ้นข้างล่างจะหมดค่ะ เส้นนี้นะคะเป็นเส้นสุดท้ายข้างล่างค่ะ วางขึ้นมาข้างบน เราจะมีอยู่สี่เส้นแบบนี้นะคะ แต่เดี๋ยวเราจะวางเส้นในสุดค่ะ ลงไปให้เหลือแค่สามเส้นพอ ต่อจากนั้นนะคะ หันมาอีกฟากหนึ่งค่ะ จะมีลักษณะคล้ายๆกับช่องนะคะ ให้ดึงขึ้นมาสามช่อง เราจะนำเส้นในสุด รอดช่องแรกค่ะ เส้นที่สองนะคะ เข้าช่องแรกค่ะ แล้วไปออกในช่องที่สอง เส้นที่สามค่ะ เข้าช่องแรก แล้วไปออกในช่องที่สามนะคะ ต่อจากนั้นก็ปล่อยมือด้านซ้ายขยุมนิดนึง ทีนี้ให้ดึงริบบิ้นค่ะ และสังเกตว่าริบบิ้นไหนพลิกก็ให้พลิกกลับให้ถูกทาง เราก็จะดึงให้ ตัวของริบบิ้นเป็นรูปทรงกลมนะคะ แบบส้มเลย พอสวยงามเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพลิกริบบิ้นมาฝั่งนี้ เพื่อทำการข้ามริบบิ้นค่ะ ตอนนี้ให้ดึงให้กระชับอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการหยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้น นับไปทางซ้ายค่ะ หนึ่ง สอง สาม ข้ามริบบิ้นในลักษณะแบบนี้แล้วไปเก็บไว้ข้างหลังแบบนี้เลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะหยิบหนึ่งเส้นข้ามสาม เราจะทำแบบนี้ไป เรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะเหลือริบบิ้นที่อยู่ข้างบนสามเส้น ตอนนี้นะคะ เราก็เหลือริบบิ้นที่อยู่ข้างบนสามเส้นแล้ว เราจะเลือกเส้นนี้เป็นเส้นแรกค่ะ แล้วลอดช่องตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นช่องถัดไปที่เราวางริบบิ้นเส้นสุดท้ายค่ะ เส้นที่สองตามมานะคะ เราก็เข้าช่องแรกแล้วเบี่ยงไปออกใน ช่องที่สองค่ะ เส้นที่สามนะคะ เข้าช่องแรกเหมือนเดิม แล้วเบี่ยงไปออกในช่องที่สามค่ะ พอทำเสร็จให้เราดูนะคะว่าริบบิ้นออกทุกเส้นแล้วไม่ซ้อนกัน ต่อจากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะพลิกกลับมาอีกฝั่งหนึ่ง ตอนนี้เราสามารถนำเหรียญนะคะ ใส่เข้าไปได้เลยค่ะ พอใส่เหรียญเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปเราจะเก็บริบบิ้นค่ะ เราจะใส่ริบบิ้นไปตามแนวแบบนี้นะคะ แล้วให้ออกในช่องที่สามค่ะ จะทำไปทางขวามือนะคะ แล้วก็ทำให้ครบทั้งแปดเส้นค่ะ พอเราทำครบทั้งแปดเส้นแล้วนะคะ ทีนี้ต่อไปให้ดึงให้กระชับค่ะ เพื่อเดี๋ยวเราจะได้เริ่มต้นทำกลีบชั้นแรก แล้วก็พลิกมาฝั่งนี้ค่ะ เราจะเริ่มต้นจากการทำกลีบบัวนะคะ หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้น บิดริบบิ้นไปข้างหลังค่ะ แล้วให้ตรงมุมของเขาเท่ากันกับริบบิ้นข้างล่างแบบนี้นะคะ จากนั้นบิดริบบิ้นไปข้างหลังลักษณะแบบนี้ แล้วเสียบเข้าไปในช่องข้างหน้าค่ะ แบบนี้นะคะ ถ้าเกิดใครทำกลีบบัวเป็นก็จะง่ายค่ะ นี่ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เส้นถัดไป เราก็บิดไปข้างหลัง บิดไปข้างหลังอีกทีนึง แล้วก็นำเอาปลายของริบบิ้นเสียบเข้ากับช่องข้างหน้าค่ะ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ให้ครบทั้งแปดเส้นค่ะพอถึงเส้นสุดท้ายนะคะ เราบิดไปอย่างนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะขยับกลีบข้างหน้านิดนึง เพื่อจะได้เห็นช่องค่ะ ช่องจะอยู่ตรงนี้นะคะ จะซ่อนเอาไว้ ก็จะได้กลีบที่แปดแล้ว ทีนี้เราก็ดูให้เรียบร้อยนะคะ พอสวยเรียบร้อยแล้วก็หันด้านนี้ค่ะ เพื่อเก็บริบบิ้นอีกหนึ่งรอบ หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ แล้วสอดเข้าไปในแนวของเขา ออกในช่องที่สามค่ะ อย่างนี้นะคะ เราก็จะทำไปทางขวามือค่ะ ทำให้ครบทั้งแปดเส้น เส้นที่แปดแล้วค่ะ เราก็จะพลิกกลับมาฝั่งนี้เพื่อเริ่มทำกลีบชั้นที่สอง ตอนนี้ขอรวบริบบิ้นก่อนนะคะ เราจะเลือกริบบิ้นเส้นนี้ ดึงมาแล้วก็โค้งไปข้างหน้าค่ะ นำปลายของริบบิ้นสอดเข้ากับ กลีบบัวข้างหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง จะได้กลีบในลักษณะแบบนี้ แต่เดี๋ยวเรายังไม่ต้อง จัดแต่งอะไรนะคะ เราทำให้ครบทั้งแปดเส้นก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาแต่งที่หลังค่ะ ตอนนี้เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งแปดกลีบ เราก็ค่อยๆจัดกลีบเขาให้เท่าๆกันค่ะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ ให้เขาเท่ากันและสวยงาม จากนั้นค่ะ เราก็จะทำการเก็บริบบิ้น ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เหมือนเดิมเข้าไปตามแนวออกในช่องที่สามค่ะ ทำให้ครบทั้งแปดเส้นเลย ทีนี้เราทำเสร็จทั้งแปดเส้นแล้วนะคะ เราก็มาจัดตกแต่งกลีบกันให้สวยงามอีกทีหนึ่งก่อนที่จะนำเอากรรไกรมาตัดค่ะ แบบนี้นะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ แล้วก็ทำเสร็จไวด้วย และเป็นดอกที่สวยงามอีกต่างหากค่ะ จริงๆสามารถใส่เหรียญข้างหลังได้นะคะ เพียงเอาเหรียญนะคะเข้าไปตามมุมของที่เป็นช่องๆค่ะ ดันเข้าไปก็จะใส่เหรียญเรียบร้อย ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาลูกปัดค่ะ สีทองนะคะ มาแปะไว้ตรงกลางจะได้ดูเด่นและสวยงาม หรือใครจะไม่ใส่ก็ได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกคลอเดียของเราสวยมากเลย